สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ผู้สูงอายุ สาม กลุ่มนี้ รีบลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพด่วนครับ สาม กลุ่มนี้มีใครบ้างครับ หนึ่ง ครับ ผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปอยู่แล้ว แต่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเลย อันนี้ฟังไว้ครับ ต้องไปลงทะเบียน ส่วนจะไปลงที่ไหนเดี๋ยวจะบอกดูกลุ่มสองก่อนครับ กลุ่มสองก็คือผู้ที่จะมีอายุ หกสิบ ปี ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็นับถึง หนึ่ง กันยายน สองห้าหกสี่ นี้นี่ จะมีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ก็คือคนที่เกิดก่อน สอง กันยายน สองพันห้าร้อย คนที่เกิดก่อน สอง กันยายน สองพันห้าร้อยสี่ ทุกคนนั่นแหละครับเกิดก่อน สอง กันยายน สองพันห้าร้อยสี่ ลงทะเบียนได้นะครับ แล้วก็ผู้สูงอายุที่ย้ายภูมิลำเนา หมายความว่าสมมุติว่าตอนนี้อยู่ตำบลหนึ่ง ต่อมาย้ายทะเบียนบ้านไปอยู่อีกตำบลหนึ่ง อันนี้ต้องไปแจ้งขึ้นทะเบียนนะครับ ขึ้นทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพนะครับ ขึ้นที่ไหนทีนี้ สาม กลุ่มนี้ ขึ้นณ อบต.หรือเทศบาลตามภูมิลำเนาที่ตนเองอยู่นะครับ จึงจะได้เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนละหกร้อยไปจนถึง หนึ่งพัน บาทตามขั้นบันไดของอายุนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปอยู่แล้ว แต่ยังไม่เคยลงทะเบียนก็ไปติดต่อที่อบต.หรือเทศบาลตามภูมิลำเนาครับ ผู้ที่จะมีอายุ หกสิบ ปีในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือคนที่เกิดก่อน สอง กันยายน สองพันห้าร้อยสี่ ไปติดต่อขึ้นทะเบียนได้นะครับ ใครที่ยังไม่ขึ้นทะเบียน ผู้สูงอายุที่ย้ายภูมิลำเนาจากตำบลหนึ่งไปอยู่อีกตำบลหนึ่งก็ไปติดต่อขึ้นทะเบียน ถ้าไม่ขึ้นไม่ได้เงินนะครับ หลักฐานที่ใช้ในการขึ้นทะเบียนครับ มีบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านฉบับจริงนะครับ แล้วก็บัญชีเงินฝากหน้าที่มีเลขที่บัญชี ต้องใช้บัญชีที่ท่านยังมีบัญชีที่ยังที่ยังสามารถเบิกถอนได้นะครับ เรียกว่าบัญชียังเดินสะพัดอยู่ ส่วนใหญ่เป็นบัญชีธกสครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับ ก็ไปติดต่อนะครับนำหลักฐานไปสามอย่างนี้นะครับสำหรับผู้ที่ไม่สามารถเดินทางไปอบต.หรือเทศบาลด้วยตนเองได้ จะมอบอำนาจให้ผู้อื่นไปลงทะเบียนแทนก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องมอบอ เอกสารให้เขาไปก็คือบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน และสำเนาเลขที่บัญชีเงินฝากหน้าที่มีเลขที่บัญชีเงินฝากธนาคารนะครับ ส่วนบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านให้ เซ็นชื่อสำเนาถูกต้องด้วยในถ่ายเอกสาร ให้ผู้รับมอบอำนาจไปสองชุดนะครับแล้วก็เซ็นมอบอำนาจไป ส่วนผู้รับมอบอำนาจก็มีบัตรเหมือนกันนะครับและก็ทะเบียนบ้าน เอกสารเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องด้วย แล้วก็เซ็นชื่อในแบบฟอร์ม รับมอบอำนาจไปส่วนแบบฟอร์มการมอบอำนาจขอได้ที่อบต.และเทศบาลนะครับ คลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนรีบไปลงนะครับ ปีงบประมาณหกสี่ ก็จะได้เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหากใคร มีคุณสมบัติแล้วยังไม่ไปลงทะเบียนอยู่ก็จะไม่ได้เงินนะครับ สวัสดีครับ